สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin วันนี้พี่หมอทำคลิปของชาวราศีเมษ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาถึง 21 เมษายน ราศีเมษเป็นธาตุไฟ มีความมุ่งมั่นกระตือรือร้น มีความทะเยอทะยาน มีความเฉลียวฉลาด มีแรงบันดาลใจ มีเสน่ห์ มีความอบอุ่น ชอบเข้าสังคม ชอบเจรจา กล้าแสดงออก มองโลกในแง่ดี แต่ราศีเมษจะใจร้อน การเปิดไพ่เป็นการเปิดแบบพลังงานโดยรวม อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ และพลังงานสามารถสลับเรื่องราวของกันและกันได้ระหว่างคู่ของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าอดีตเมษเจออะไรกันมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามคทา ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่สองเหรียญ และไพ่ใบที่สี่เป็นไพ่ Queen of Wands ส่วนไพ่ใบที่ห้านะคะ เป็นไพ่ The Hangman คืออดีตที่ผ่านมาก็คือเมษมีการจบ มีการหยุดนิ่งแล้วก็มีการเลิกลากันแล้ว แต่การเลิกลาครั้งนี้ก็คือ เมษเจ็บมาก แต่การเลิกลาเป็นการเลิกลาที่ยังแบบวนๆเวียนๆไปๆกลับๆกันอยู่ แต่เมษมีคนเข้ามาสนใจเมษอยู่นะ เขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แต่เขาอบอุ่น เขามีพร้อมทุกอย่างแล้ว เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเมษนะ เนี่ย เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเมษ แล้วเรามาดูคู่กรณีของเมษกันว่าอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นยังไง ไพ่ใบแรกของคู่กรณีของเมษนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น Nine of Swords ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่สี่คทา ส่วนไพ่ใบที่สามเป็นไพ่หกดาบ และไพ่ใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่8เหรียญ เอ้ย8ถ้วย เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่เดอะสตาร์ คือ ตอนนี้คู่กรณีของเมษอะ คือตอนที่คุณใช้ชีวิตคู่กันอะ คุณทะเลาะกันบ่อยมากเป็นทะเลาะกันแล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆอะต่างคนต่างใจร้อนให้กันอะ ซึ่งเขารู้สึกเขาเบื่อมากเลยอะเขามีความเบื่อหน่ายกับความรักครั้งนี้ของเขามาก แล้วเขาก็คือตัดสินใจอะคือเขาออกมาแล้วอะ ออกมาจากเมษแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วเขามาเจอเดอะสตาร์ของเขาแล้วด้วย เขามาเจอคนรักใหม่แล้วนะ เมษ แล้วมาดูเมษกันว่าในเดือนนี้ เมษจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกของเมษคือ The Death ไพ่ใบที่สอง เป็น7คทา ไพ่ใบที่สามเป็น10เหรียญ ไพ่ใบที่สี่ เป็น Temperance ส่วนไพ่ใบที่ห้า เป็น The World คือเมษอะ ยื้อความรักครั้งนี้ยื้อมานานแล้วอะ แต่ The Death ขึ้น แล้วตามด้วย The World คือมันจบกันแล้วอะเมษ คือครั้งนี้จบจริงๆแล้ว คือเดี๋ยวเขาเดือนนี้เขาจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกับเมษ มีการเจรจากันและจบกันด้วยดี จบกันด้วยดีนะเมษ ส่วนเมษอะ เปิดใจ ตอนนี้เมษอะอารมณ์เมษยังแบบ แปรปรวนอะ แต่เมษเปิดใจนะรับรองว่าข้างหน้า ทางข้างหน้าของเมษอะ ไม่ลำบากเลย เมษมี10เหรียญมาปิดท้าย นะเมษมี10เหรียญมาปิดท้าย มัน The Death ขึ้นแล้วก็ The World ตามมายังไงมันก็จบ เมษแต่มันจบกันด้วยดีเนี่ยก็จะมีการกลับมาเจรจากันนะ เรามาดูคู่กรณีของเมษกันนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ The Empress ไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ Ace of Wands แล้วก็ไพ่ใบที่สี่ เป็น Nine of Wands และไพ่ใบที่ห้า เป็นไพ่9เหรียญ คือตอนนี้คู่กรณีของเมษ เขามีรักใหม่แล้วนะคะ รักใหม่ของเขาเป็น The Empress เขาหลงไหลกันมาก เพราะ The Empress เขามีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามารายล้อม แล้วก็คู่กรณีของเมษเขากลายเป็นคนขี้หึงไปแล้วนะ เขาหึงเขาหวง The Empress เขามากเลยอะ เพราะ The Empress เขามีครบทุกอย่าง อันนี้คือคู่กรณีของเมษในเดือน มิถุนายนนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูบทสรุปของ เมษว่าเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกที่ได้นะคะ เป็นไพ่6คทานะคะ ส่วนไพ่ใบที่2เป็น Ace of Cups และไพ่ใบที่3เป็นไพ่9ถ้วย ไพ่ใบที่4เป็นไพ่7ถ้วยนะคะ และไพ่ใบสุดท้าย เป็นไพ่ King of Pentacles คือเมษอะค่ะ มีความรักนะคะ มีคนเอารักมาให้ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วเขาเป็นคนจริงใจด้วยอ่ะ เขาคิดที่จะ แต่งงานกับเมษด้วยนะคะ เขามีความจริงใจให้เมษ เมษเองซะอีกอ่ะ ที่ไม่พร้อมจะมีใครอ่ะ ดูเมษแบบ ไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่เลยอ่ะ ณ ตอนนี้ เมษรู้สึกลังเลอ่ะ เมษยังไม่เข้าใจตัวเองอ่ะว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรอ่ะ ณ ตอนนี้ คือพี่หมอแนะนำว่า เมษหันกลับมามองรอบๆตัวเมษ เขามีคนดีๆอยู่แล้วอ่ะเนาะเมษ สิ่งที่เมษได้มามันดีอยู่แล้วอ่ะ เมษอย่าลังเลเลย เนาะ เรามาดูว่าราศีใดธาตุใด ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเมษ ก็จะมีธาตุลม กุมเมถุนตุล มีธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู มีธาตุดิน พฤษภกันมังกร พี่หมอก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่อง Tarot De Nlin ของพี่หมอ พี่หมอก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกด กระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้เตือนทุกๆคลิปที่พี่หมอไลฟ์ไป จะได้เข้ามาดูกันไม่พลาดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ